มตำแซ่บๆ กับไก่หมุนละมุนลิ้น บอกเลยว่าเด็ดมาก วันนี้ปรังพาทุกคนมาแซ่บกันที่ร้านส้มตำเลียมือ มาถึงก็ฟ้าวสั่งส้มตำก่อนโลด แล้วที่นี่คือเป็นส้มตำใส่มะกอกด้วยนะ ส่วนตัวคือชอบมาก วันนี้ก็เลยสั่งไปสองตำเลยนะ คือตำกุ้งสดกับตำขนมจีน ขาดไม่ได้ต้องคู่กับส้มตำก็คือไก่หมุนละมุนลิ้น แล้วที่ร้านนี้นะคะ เขาใช้เตาย่างแบบใหม่ บอกเลยว่าเนื้อไก่ที่นี่นะ คือฉ่ำนุ่มทุกตัว นี่ลาบหมูก็แซ่บ อีกเมนูหนึ่งที่อยากแนะนำให้สั่งก็คือแกงหน่อไม้ อันนี้นะไอหยองติดใจหนักมาก แล้วนี่ก็คือที่สั่งมาทั้งหมดนะคะ อ่ะให้ดูความเนื้อไก่ฉ่ำๆ กินคู่กับน้ำจิ้มของเขาคือเด็ดมากเลยทุกคน เอาคือกินคำใหญ่แท้ แซ่บจนไม่สนใจกล้องแล้วหนึ่ง ส่วนปลาร้าของที่นี่คือกลมกล่อมไม่เค็มโดดถูกใจค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีของหวานสามารถบริการตัวเองได้เลย และนี่ก็เป็นเมนูของเขานะคะ คือมีให้เลือกเยอะมาก หรือถ้าใครเลือกไม่ถูกก็สั่งเป็นเมนูแนะนำโลดใครหาร้านส้มตำแซ่บๆ แนะนำส้มตำเลียมือเลยนะ ร้านเขาหยุดทุกวันอังคารเด้อ